โมลคืออะไรรู้ไหม เวลาที่หนูซื้อดินสอ หนูก็ยังบอกเลยว่าดินสอ1โหลใช่ไหมลูก ดินสอ1โหล หรือ อะไรล่ะ หมูก็1กิโลอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเวลาเป็นสารบ้าง เป็นสารหน่วยโมล เป็นหน่วยโมล ก็คือเหมือนสาร1โมล2โมล3โมล เป็นตัวกลางแล้วก็เป็นตัวเชื่อมลูก เป็นตัวเชื่อมไม่ว่าจะสารกี่สถานะก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส เราจะใช้โมลเป็นตัวในการเชื่อมหมดเลย ทีนี้1โมล พอพูดถึง1โมลนะ เราก็จะนึกถึงอนุภาค ไอ้คำว่าอนุภาคเนี่ยหนูต้องแยกให้ออกนะลูก อนุภาคจะแบ่งออกเป็นอะตอม โมเลกุล แล้วก็ไอออน จะแบ่งออกเป็น3อันนะ อะตอมเนี่ยคือธาตุ อย่างเช่น โซเดียม ฮีเลียม นีออน อย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่เป็นธาตุ1ตัวนะ ธาตุแค่1ตัวนะ ไม่ใช่ธาตุที่ห้อย2ห้อย3 เราจะเรียกเขาว่าอะตอม มันจะมีหน่วยเป็นอะตอม ทีนี้ธาตุตั้งแต่2ตัวขึ้นไป หรือเป็นสารประกอบจะเป็นโมเลกุล อย่างเช่นอะไรเอ่ย คาร์บอนไดออกไซด์ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นโมเลกุลละ และไอออน อนุภาคมันจะแบ่งออกเป็น3อัน อะตอม โมเลกุล แล้วก็ไอออน ถ้าเป็นไอออนก็อย่างเช่น โซเดียมไอออน อย่างเงี้ยลูก ทีนี้พอพูดถึงโมลปุ๊บ มันจะมีตัวเลขหนึ่งที่ตอนเรียนเรื่องมวลเนี่ย ครูให้หาตัวเลขนี้ใช่ไหม เอา 6.02 คูณ 10กำลัง23 ไปคูณกับมวลของโปรตอน 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 ใช่ไหมลูก แล้วมันจะมีค่าใกล้เคียง 1 ที่สุด ก็คือ 6.02 คูณ 10กำลัง23 เราจะเรียกเลขนี้ว่าอะโวกาโด อะโวกาโด เพราะฉะนั้นสาร 1 โมลลูก สาร 1 โมลเนี่ย ก็จะมีจำนวนอนุภาคคือ 6.02 คูณ 10กำลัง23 อาจจะเป็น 1 โมลอะตอมก็ 6.02 คูณ 10กำลัง23 อะตอม 1 โมลโมเลกุลก็ 6.02 คูณ 10กำลัง23 โมเลกุล เห็นนะ หรือ 1 โมลไอออนก็ 6.02 คูณ 10กำลัง23 ไอออน ทีนี้หนูมาดูถ้าไฮโดรเจนอะตอมบ้างล่ะ ไฮโดรเจนอะตอม คำว่าไฮโดรเจนอะตอม อะตอมเนี่ยคือไฮโดรเจนเฉยๆ ไฮโดรเจนเฉยๆนะ หนักกี่กรัม ไฮโดรเจนมวลโมเลกุลเท่าไหร่ลูก 1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 1 คูณ 6.02 คูณ 10กำลัง20 เท่าไหร่ 23 แล้วไฮโดรเจน 1 อะตอมจะหนัก 1 คูณ 1 จุดอะไรก่อน 66 คูณ 10กำลังลบ 20 เท่าไหร่ลูก ลบ 24 ทีนี้ครูถามว่ามันจะหนักกี่กรัม ตัวเลข2ตัวเลขนี้จำได้ไหม คูณกันต้องได้ประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ 1 ใช่ไหม เราถึงเรียกเลขนี้ว่าเลขอะโวกาอะไรคะ อะโวกาโดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะหนัก 1 กรัม เราก็เลยได้ว่าสารใดๆก็ตามนะลูกที่มีจำนวนอนุภาค 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 เนี่ย เขาจะมีมวล เท่ากับมวลอะตอมของธาตุนั้นๆไฮโดรเจนโมเลกุลบ้างล่ะ เดี๋ยวครูจะให้ลองคิดไฮโดรเจนโมเลกุลคือ H ห้อยอะไร H ห้อย2 H ห้อย2ก็จะกลายเป็น2คูณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อันนี้ก็ต้องประมาณเท่าไหร่ลูก 2 กรัมโพแทสเซียมไอออนคือ K บวก เวลาที่เป็นไอออนนะลูก เวลาเขาให้การที่สารใดๆก็ตามมีประจุเป็นบวกนะ ฟังครูดีๆนะ สารใดๆก็ตามที่มีประจุเป็นบวกนะแสดงว่าสารนั้นให้อิเล็กตรอน คิดมวลของธาตุนะลูก เราจะไม่คิดมวลของอิเล็กตรอนนะ ไอออนเนี่ยไม่ได้มีผลกับมวล ไม่ได้มีผลเลย คือถึงแม้จะเป็นประจุแต่ไม่มีผลกับมวลของสาร 39 คูณ 1.6 คูณ 10 ลบ 24 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อันนี้ก็ตอบ 39 กรัม อ่ะซัลเฟตไอออน ซัลเฟตไอออนคือ SO4 2ลบ 2ลบไม่ได้มีผลกับมวลนะลูก 1.66 คูณ 10 ลบ 24 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ก็ได้ 96 กรัม ลืมนะ มวลอะตอม มวลของธาตุก็ตามอ่ะ ถ้ามัน 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค อะตอม ไอออน โมเลกุลเนี่ย มันจะหนักเท่ากับมวลของธาตุนั้นๆ